สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้ลวนอยู่ที่หลังสวนนะจ๊ะ บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนตกจ้าทุกคน ลวนจะพาทุกคนนี่จ้ะ มาดูดอกไม้นี่นะจ๊ะ สีสวยมากเลยจ้ะทุกคน มาเลยจ้ะทุกคนมาดูด้วยกันเนาะ จ้ะ มาเลยจ้า บรรยากาศของวันนี้ก็ฝนตกนะจ๊ะทุกคน แต่ช่วงที่ลวนถ่ายวิดีโอนี้ ก็ยังตกอยู่นะจ๊ะ แต่ก็ตกไม่มากจ้ะ ตก ลินๆนิดหนึ่งจ้ะ ทุกคนจ๋าลวนจะพาทุกคนมาดูดอกไม้ ช่วงนี้ที่ประเทศอังกฤษนะจ๊ะ ดอกนี้ก็อยู่ที่บ้าน ลวนเองจ้ะ อยู่ที่หลังสวนนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะ เป็นพุ่มใหญ่มากเลยจ้ะ สีชมพูสวยๆนะจ๊ะเนาะ ลวนจะให้ดูทุกคนดูพุ่มของเขานะจ๊ะ นี่จ้ะ ดอกไม้ต้นนะจ๊ะ กิ่งเขา เป็นแบบนี้นะจ๊ะ เป็นพุ่มๆ กิ่งของเขาก็จะ เปราะหักง่ายนะจ๊ะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวนะจ๊ะ เขาจะขยาย กอขยายต้นออกมา ใหญ่นะจ๊ะทุกคน นี้ดอกเขาก็บานยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะจ๊ะ นี่จ้ะ ดอกเขาก็จะเป็นลักษณะ เดี๋ยวลวนจะพาทุกคนมาดูนี่ดีกว่าดอกใหญ่ๆที่เขาบานนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวมาดูดอกนี้ ชมดอกนี้ดีกว่าจ้ะพุ่มนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะทุกคนจ้ะพุ่มนี้ก็ พวงนี้นะจ๊ะพูดผิดพวงนี้ก็จะพวงใหญ่นะจ๊ะ ก็รู้สึกว่าเขาจะบานเต็มที่แล้วจ้ะทุกคนในพวงนี้นะจ๊ะเขาเป็นพวงจ้ะ นี่จ้ะทุกคนจ้ะนี่เป็นพวงกิ่งของเขา เป็นพวง พวงนี้ก็มีหลายดอกนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าดอกเขาจะเป็นดอกเล็กๆนะจ๊ะ ดอกเล็กๆแต่ก็ เดี๋ยวนะจ๊ะ นี่จ้ะ ดอกหนึ่งของเขาเดี๋ยวนะลวนจะให้ดูนี่จ้ะทุกคนดอกหนึ่งเขาแค่นี้นะจ๊ะ นี่จ้ะแต่เขาก็จะออกมาเป็น มันจะเป็นพวงนะจ๊ะมันก็เลยเป็นเหมือนดอกไม้ ดอกใหญ่นะจ๊ะทุกคน ฝนแฉะๆนิดหน่อยนะจ๊ะ นี่จ้ะ บรรยากาศฝนตกต้นไม้ก็ชุ่มชื่นดีจ้ะ ทุกคนจ้ะลวนก็ได้ปลูกไว้หลายปีแล้วแหละจ้ะทุกคน เราก็ขยายพันธุ์ไปปลูกที่อื่นได้นะจ๊ะทุกคนจ้ะ รู้สึกว่าเขาจะไม่ต้องการแสงแดดมากหรอกจ้ะเพราะว่าตามที่ลวนมีประสบการณ์ที่ปลูกเองนะจ๊ะ เพราะอันนี้มันก็จะมีต้นแอปเปิลนะจ๊ะ ต้นแอปเปิลปีนี้ไม่มีลูกเลยจ้ะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรจ้ะหรืออาจจะเป็นเพราะปีนี้ หรือว่าเป็น อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ <laughs> จ้ะลวนจะพาทุกคนมาดูดอกไม้นะจ๊ะเนาะ จ้ะ สวยมากเลยจ้ะ แต่ลวนไม่แน่ใจว่าเขาจะมีกลิ่นไหมลวนว่าไม่มีกลิ่นหรอกจ้ะทุกคนจ้ะ ดอกชนิดนี้ล้วนว่าไม่มีกลิ่นนะจ๊ะ นี่จ้ะสวยนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะจ๊ะนี่จ้ะ ก็มีดอกบานเต็มที่หลายพวงนะจ๊ะทุกคนจ้านี่จ้ะ เดี๋ยวลวนจะ พุ่มหนึ่งนี้นะจ๊ะดอกเขาจะ บานไม่เท่ากันนะจ๊ะทุกคน ก็นี่จ้ะไม่พร้อมกันนะจ๊ะก็ดู กิ่งนี้พวงนี้นะจ๊ะนี่จ้ะทุกคนจ้ะดอกเขาถ้าเขายังไม่ดอกเต็มที่ เขาก็จะเป็นลักษณะสีอย่างนี้นะจ๊ะทุกคน แต่เวลาเขาบานเต็มที่ เขาก็จะนี่นะจ๊ะทุกคนจ้านี่จ้ะ เวลาเขาแก่ดอกแก่มามันก็จะเป็นสีจืดกว่านี้นะจ๊ะทุกคน ทางฝั่งนู้นก็มีเนาะจ้ะทางรั้วติดรั้วนะจ๊ะ ทุกคนจ้า สวยงามมากจ้ะเดี๋ยวลวนจะพาทุกคนมา ดูทางฝั่งนี้นะจ๊ะ จ้ะ ฝั่งนี้นะจ๊ะ อันนี้เขาดอกเขาก็เพิ่งจะ เริ่มออกจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะถ้าดอกเขาเริ่มออกแต่เวลาเขาออกนี่จ้ะทุกคนนี่จ้ะ นี่ยังไม่ได้ออกดอกนะจ๊ะกำลังเริ่ม จ้ะ เดี๋ยวอีกนะจ๊ะอันนี้ก็เริ่มออกดอกแต่ก็ยังไม่เริ่มแต่ยังไม่ออกหมดจ้ะ ทุกคนก็จะมองเห็นนี่จ้ะนี่นะจ๊ะยังไม่ออกหมดเนาะ ก็สวยงามดีนะจ๊ะ ทำไมลวนถึงรู้ว่าดอกชนิดนี้เขา ไม่ต้องการแดดมากจ้ะเพราะว่า ข้างบนนี้นี่จ้ะ มันจะบังมันจะมีต้นนี้บังนะจ๊ะต้นแอปเปิลนี้จ้ะ ทุกคนจ้าคลิปนี้ลวนก็ขอจบไว้แค่นี้นะจ๊ะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะทุกคนที่มารับชมขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะขอบคุณมากๆจ้าสวัสดีนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า